ท่านผู้ชมครับงานนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยนะครับหากไม่มีคุณพี่คนนี้ครับพี่วิชัยเลขานุการชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจอมทองครับผมอยากให้พี่วิชัยช่วยบอกกล่าวนะครับว่าความเป็นมาของการจัดปั่นจักรยานพิชิตดอยอินทนนท์เนี่ยครับผมเป็นมายังไงแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างครับผม
ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมวิชัยระดาลลิสกุลนะฮะเป็นชมรมเป็นเลขานุการชมรมจักรยานนะครับ
ครับผม ครับ
โครงการเรานี่มันเริ่มมาตั้งแต่ปีสองห้าห้าหนึ่งนะครับ
อืม
ในในตอนนั้นเนี่ยทางชมรมจักรยานเราเกิดขึ้นเป็นชมรมเล็กๆนะครับชมรมเล็กๆทีนี้เราก็มีการปั่นจักรยานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่แหละนะฮะ
ครับ
เราเริ่มก่อตั้งชมรมขึ้นมาครั้งแรกเนี่ยโดยมีท่านนายอำเภอท่านหนึ่งนะครับท่านยอมเป็นประธานให้นะครับ
อืม
ท่านนายอำเภอพรศักดิ์สงวนผล
ครับ
ท่านเป็นนายอำเภออำเภอจอมทอง ท่านก็ปั่นจักรยานก็ตั้งเป็นชมรมเล็กๆขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็รวมกลุ่มกัน
ครับ
มีการจัดแข่งคอร์สบ้างอะไรบ้างเพื่อจะให้เกิดกิจกรรมร่วม
อืม
นะฮะก็มีพรรคพวกที่จาก เขาเรียกว่าอะไรปั่นคลอสปั่น downhill ก็มาจัดกันอยู่
อืม
สามสี่ ครั้งฮะ
ครับผม
หลังสุดก็มาจัดแข่งคลอสก็ที่มหาวิทยาลัยราชมงคลตอนนั้นมาตั้งใหม่ๆ
ครับ ครับ
นะครับ มีนายอำเภอท่านที่เปลี่ยนมารับหน้าที่ตรงนั้นก็คือ ท่านนายอำเภอสุพจน์หอมชื่น
อืม
ท่านคุยกับทางพวกผมซึ่งเป็นชมรมเล็กๆเนี่ยว่าเออเราก็จัดงานกันมาก็ใช้ได้นี่ เรามีของดีที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วทำไมเราไม่เอาตรงนี้มาใช้ให้เป็นประโยชน์
ซึ่งเป็นจุดที่สูงสุดแห่งแดนสยามด้วยครับผม
ครับก็ถึงบอกว่าอ๋อเรามีดอยอินทนนท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยสูงสุดแดนสยามอยู่แล้ว
อืม ครับ
ทำไมไม่เอาตรงนี้มาเป็นประโยชน์เพื่อที่จะทำให้คนเขารู้จักอำเภอจอมทองมากขึ้น
อืม
มองในจุดนี้นะฮะท่านก็เลยมีปรารภว่าเอางี้แล้วกัน ผมก็อยากจะจัดงานให้คนจอมทองได้เที่ยวแล้วผมอยากจะจัดให้คนต่างจังหวัดที่เป็นนักปั่นได้มาเห็น
ครับ
ก็เลย จัดงานประเพณีขึ้นประเพณีนี้ฮะเขาเรียกว่าประเพณีงานของดีอำเภอจอมทอง
ครับผม
ประเพณีผ้างานมหกรรมผ้าฝ้ายทอมือ
อืม
ของดีอำเภอจอมทองนะฮะแล้วเราผนวกเอาการปั่นจักรยานพิชิตยอดดอยตอนนั้นเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้
ครับผม
นะฮะโดยการสนับสนุนของทางอำเภอจอมทองกับทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับ
อืม
จัดครั้งแรกมีคนปั่นอยู่สามร้อยกว่าคันนะ
ครับ
ครั้งแรกสุดนะ
แค่สามร้อยเองเหรอครับ
แค่สามร้อยกว่าคันนะจัดปีสองห้าห้าหนึ่ง
ครับ ครับ
ตอนแรกเราจะจัดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แบบนี้ ก็พอดีมีช่วงจังหวะหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นงาน งานขาวดำของทางพระพี่นางหรืออะไรเนี่ยตอนนั้นนะฮะ
ครับผม
ก็มาเบียดอยู่ก็เลยไปจัดออกครั้งแรกนะฮะร้อนจัดเลย ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองห้าห้าหนึ่ง
โหช่วงหน้าร้อนพอดีช่วงหน้าร้อน
ครับยี่สิบเจ็ดเมษายนหลังสงกรานต์ฮะร้อนจัดมาก
<laughs> ร้อนจัด
นะฮะ
เป็นผมผมก็ไม่เอาครับ
แต่ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเอ๊ะมันก็มีอะไรที่มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ
ครับผม
คนที่มาปั่นครั้งแรกเขาจะเจอเรียกว่าแทบจะทุกรูปแบบ
ครับ
นะครับแทบจะทุกรูปแบบก็คือวันนั้นเนี่ย มีหมอกลง
ครับ
วันนั้นมีฝนตก
อืม
อืม และวันนั้นลมกันโชกแรงมาก ทั้งหมอกทั้งฝน
ทั้งทั้งลม
ทั้งร้อน
ทั้งร้อนแล้วก็ทั้งลมกันโชกอีก
ทั้งลมกันโชกทุกคนที่ไปบอกโอ้โหมันเป็นอะไรที่เหมือนกับไม่ใช่ประเทศไทย
อืม
เนี่ยความประทับใจก็เกิดขึ้นนะนั่นคือครั้งที่หนึ่งแล้วเราก็มีการจัดต่อมาเรื่อยๆครั้งที่สองสามสี่มาก็โอเคไป
จนมาถึง
ในจำนวนคนก็เพิ่มขึ้นนะฮะจากสามร้อยเป็นเจ็ดร้อย
ปัจจุบันนี้ ครับผม
เจ็ดร้อย พันสองพันห้าเอ๊ะเราน่าจะทะลุ สองพัน นะก็มาที่สองพันสามร้อย
อืม
ครั้งที่แปดเนี่ยเราก็บอกว่าเราจะรับแค่ สองพันสี่ร้อย คัน
อือฮึคือครั้งนี้ใช่ไหมครับ ครั้งที่แปด
อ่านี่ครั้งที่เก้าฮะครั้งที่แปดคือครั้งที่แล้วนะฮะก็จะรับแค่
อ่ะครั้งที่เก้าแล้วนะครับ ครับผม
สองพันสามร้อย คันก็มีคน สมัครเข้ามาทั้งหมด ต้องเบรกอะฮะเบรกว่าเรารับไม่ไหวเนื่องจากว่างานเราใหญ่แต่
อืม
บุคลากรเรามีน้อยเกินไปก็
ครับผม
รับได้แค่ประมาณ สองพันเก้าร้อย เกือบเกือบ สามพัน คัน
อืม
นี่ครั้งที่แปดนะฮะ
ครับผม
อันนี้คือเราจัดแบบลักษณะอยู่ในส่วนหนึ่งของงานผ้าฝ้ายทอมือ
อืม
ทีนี้มาเล็งเห็นว่าในช่วงงานผ้าฝ้ายทอมือเนี่ยนักจักรยานเราเนี่ยส่วนมากถ้าจะปั่นเนี่ยเราจะต้องจัดงานวันอาทิตย์ ถึงจะได้รับความนิยมงานจักรยานนะฮะจะต้องเป็นวันอาทิตย์
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้พอมามองมองปีนี้ปั๊บวันอาทิตย์ถ้าอยู่ในงานผ้าฝ้ายคือช่วงวาเลนไทน์วันอาทิตย์คือวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันแห่งความรัก
อืม
ไม่มีทางขึ้นดอยได้เลยครับเบียดกันนี่ไม่มีที่อยู่ นะฮะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ครับ ครับผม
เพราะนั้นก็เลยบอกกราบเรียนนำเรียนท่านนายอำเภอว่าท่านนายอำเภอครับ ทางคณะทำงานของเราเนี่ยเราอยากจะจัดให้งานนี้ดีที่สุดเราขออนุญาตนะครับว่าเอางานเนี่ยออกมานอกงานผ้าฝ้ายนะขอหลังไปสักหนึ่งอาทิตย์
ครับผม ครับ
ก็คือก็เลยมาสรุปกันว่าวันที่ยี่สิบเอ็ด นะฮะกุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นวันที่ดีที่สุด
ซึ่งคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุด
เหมาะสมที่สุด
ครับ
ครับผม
เราเริ่มผมเริ่มแจ้งข่าวลงไปในเว็บไซต์ของไทย เอ็ม ที บี
ครับ
นะครับ ประมาณเดือนสิงหาคม
มียอดสมัครเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่าตอนนั้นแจ้งแค่บอกว่าเราจะจัดวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
ครับ
นะครับแล้วเราจะเริ่มรับสมัครจริงๆก็คือวันที่สิบเก้าตุลา
ครับ
นะครับโดยเป้าหมายรับสมัครก็คือ สี่พัน คันเพราะว่าเราปรึกษากับทางอุทยานแล้วว่าเราน่าจะมี รับ รับและจะดูแลนักปั่นได้อย่างดีในในขณะนั้นแค่นั้น
สามารถ รองรับได้เท่านี้
น่าจะรองรับได้ที่ว่าน่าจะอยู่ในกำลังความสามารถของเราคือประมาณ สี่พัน คัน
ครับ
ปรากฏว่า ทางทางเว็บไซต์ของคุณโนบิตะนะฮะทางป๋าโนของเราเนี่ยซึ่งเป็นเว็บไซต์จักรยานที่ใหญ่ที่สุดในในในบ้านเราเนี่ย
ครับผม
ก็บอกว่าโอเคงั้นผมทำเรื่องรับสมัครให้นะ
อืม
ผมบอกว่าสิบเก้ากุมภาเออสิบเก้าตุลารับสมัครเลยใช้เวลาเริ่มต้นคือ ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น เปิดรับสมัคร ทุกคนจะนั่งจ้องอยู่หน้าจอเท่าที่ผมทราบนะครับแล้วก็มีการรับสมัครกันนำสมัครปั๊บใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งนะฮะจำนวน
ครับ
สี่พัน คันก็เต็ม พอบอกปิดปั๊บเนี่ยทีนี้ปัญหาใหญ่แล้วครับ ทุกสายจะทุกสายจะโทรกระหน่ำเข้ามา
เวลาสั้นมากเลยนะครับ
เพราะผมเป็นคนนั่งโพสต์อยู่หน้าเว็บ
อ๋อ
ผมใช้ชื่อว่าไทเกอร์เขียวนะฮะทุกครั้งที่ทุกครั้งที่โพสต์ในไทยเป็นผมใช้ไทเกอร์เขียว
ครับ ครับ อือฮึ
เขาเรียกผมว่าเสือเขียวอะไรแบบนี้นะฮะอ่า
ทุกคนติดต่อมาว่าไงบ้างครับ
ก็พี่ทำไมถึงรีบปิดทำไมถึงไม่รับเยอะๆทำไมเพราะผมไม่ทันปีที่แล้วผมก็ไปครั้งที่เจ็ดผมก็ไปครั้งที่ห้ามีก็แบบนี้มาเยอะมากครับ
แล้วพี่วิชัยทำไงฮะ
ก็เลย ก็เลยต้องคิดคิดใหม่ทำใหม่นำไปปรึกษากับทาง ทางทางอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ว่า
ครับ
การรองรับจริงๆเนี่ยอุทยานเราเนี่ยในพื้นที่ที่เป็นถนนสองเลนธรรมดาเนี่ยเราต้องจัดการจราจรแบบนี้เราน่าจะรับได้มากกว่านี้ไหม
อืม
อ่าทาง ทางหัวหน้านะฮะท่านพรเทพนะฮะเจริญสุขสกุลพร้อมทั้งทีมงานปรึกษากันใหม่ก็บอกว่าโอเค
ปรึกษากันใหม่ คิดกันใหม่
งั้นขออีกทีนะขอให้เพิ่มได้อีกสักพันหนึ่งแล้วกัน
กลายเป็นจำนวน
กลายเป็นห้าพันก็เปิดรับสมัครงวดที่สองฮะก็ใช้เวลาก็ไม่กี่นาทีก็เต็มนะครับก็จึงเกิดงานวันนี้ขึ้นนะฮะที่จะที่จะปั่นกันพรุ่งนี้
ห้าพันคน ใช่ครับ ใช่ แต่มันไม่ใช่แค่นักปั่นอย่างเดียวเลยครับ
นะครับ
มันยังมีผู้ติดตามอีก
ครับ มีผู้ติดตามมีการจัดการบริหารเรื่องรถจะขึ้นยังไงลงยังไงอันนี้คือปัญหาใหญ่มากสิ่งที่ทีมงานเราทั้งอำเภอจอมทองทั้งอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ทั้ง
ใช่ครับ ครับ
ทีมงานของผมซึ่งเป็นทีมงานชมรมจักรยานทั้งทีมงานของ คณะกรรมการของโรตารี่จอมทองซึ่งอยู่ในพื้นที่ซึ่งช่วยกันมาตลอดเนี่ย
ครับผม ครับผม
นะครับก็เลยบอกว่า สิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือหนึ่งอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับนักปั่นหรือความไม่สะดวกหรือความไม่ประทับใจอันนี้คือคือปัญหาหลัก
ใช่
เป้าหมายใหญ่ของเราคือจะทำยังไงให้ปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยที่สุดสบายใจที่สุด
นะครับเพราะฉะนั้น สบายใจที่สุดเพราะฉะนั้นถึงว่ามีอย่างหนึ่งก็คือปีนี้ เพื่อนเพื่อนผู้ติดตามหรือเพื่อนเพื่อนนักปั่นก็อาจจะหงุดหงิดนิดนึงว่าอาจจะมีทำไมต้องมีการจัดการจราจรอะไรที่มันมากมายมหาศาล
ครับ
ทางผมก็ต้องเพิ่มโดยการที่ว่าเราจะจัดรถที่จะมีความชำนาญ
อือฮึ
นะวิ่งขึ้นวิ่งลงรับส่งท่านนะครับซึ่งทางนั้นคุณสมเด็จก็เคยสัมภาษณ์ไปก่อนแล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เราจะขอการไม่ให้ทาง นักปั่นหรือว่าทางเพื่อน ขับรถติดตามเลยไม่ให้ติดตามนักปั่นเพราะมันเป็นการรบกวนนักปั่นมากๆอันนี้คือเป้าหมายที่เราว่ากันณปัจจุบัน
ครับ อือฮึ ครับผม ครับผม
ก็คิดว่าพรุ่งนี้ก็คงจะเห็นนะครับ
ครับ
ปีนี้ก็พอดีโชคดีนะครับได้ทีมงานจากไม่ว่าจะเป็นของ ของคุณจุรินทร์ทีมงานซึ่งกำลังถ่ายทำตอนนี้นะฮะซึ่งบางทีผมก็โอเคมึนไปหมดนะผมจำชื่อไม่ได้หรอก
ครับผมครับ ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับ
นะครับแม้กระทั่งการสนับสนุนของสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะฮะซึ่งทราบว่าท่านเข้ามาสนับสนุนอยู่ในระดับหนึ่ง
ครับผม ครับ
นะครับแต่ในส่วนของตรงนี้ผมไม่ทราบว่าเพราะว่าผู้ประสานงานคือทางฝ่ายของสิทธิประโยชน์ทางโน้นนะฮะก็โอเค
ครับครับผม ไม่เป็นไรครับ
คิดว่านะ อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาปั่น ที่มาเป็นผู้พิชิตอินทนนท์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยมีความสุขที่สุด
ครับ
นะครับใช้ความอึดของท่านนะครับคนพันอึด ถ้าไม่อึดจริงๆถ้าท่านไม่ใช่นักปั่นอาชีพนะครับอินทนนท์ไม่หมูนี่บอกจริงๆนะครับไม่หมูนะครับ
ไม่หมูครับ หินมาก หินผมว่าหินจริงๆ
ครับ
ครับผม
มีเพื่อนๆที่เคยปั่นมาแล้วในปีก่อนๆใช้ประโยคนี้ครับว่า คุณสามารถจะพบนรกกับสวรรค์ได้ในขณะที่คุณเป็นๆในวันเดียวกัน
ครับผม ใจอย่างเดียวไม่ได้นะครับแรงต้องมาด้วย
ครับ แรงต้องมาคือทุกคนที่จะมานี่ไม่ใช่ว่าใครก็คิดจะมาก็มาทุกคนจะมีการเตรียมตัวและฟิตซ้อมมาอย่างดี
ใช่ครับ ต้องซ้อมครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เชื่อมั่นว่าทั้ง ห้าพัน ท่านเนี่ย น่าจะขึ้นไปยืนรับเหรียญผู้พิชิตอินทนนท์ณยอดดอยได้
สวยๆงามๆเลยนะครับอ่า
ครับผมผมคิดว่าแบบนั้นนะครับ
ครับผม
ก็ผมว่าน่าจะอวยพรให้ทุกท่านนะฮะขึ้นไปรับเหรียญ
ครับ
ไปทานข้าวกลางวันด้วยกันที่บนยอดดอย
ครับผม
ในจุดที่สูงสุดแดนสยาม
ชมวิวสวยๆ
ชมวิวสวยๆนะครับแล้ว
อากาศดีๆบนนั้น
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจของท่านณจุดนั้นเนี่ย
ครับ
ไม่ธรรมดานะครับนรกอาจจะอยู่ตรงช่วงที่ท่านปั่นท่านเหนื่อยท่านตัวท้อเต็มที่แต่สวรรค์จะอยู่ตรงที่ท่านไปถึงยอดดอยแล้ว
ครับ นั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับ
นั่นคือจุด finish ที่เราจะมี ทีมงานของเราคอยต้อนรับท่านอยู่อย่างอบอุ่น
ครับผม
ครับก็
นึกถึงแล้วผมยังตื่นเต้นเลยนะเนี่ยนึกถึงวันพรุ่งนี้แล้ว
ไปดูบรรยากาศด้วยกันนะครับถ้าหากว่าใครไม่มีโอกาสขึ้นก็ดูการถ่ายทอดของทีมงานของพวกเราอยู่แล้วนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ดูการถ่ายทอดนะครับทาง live streaming นะครับผม
live streaming นะครับโอเค
ครับผมแล้วก็อยากให้พี่วิชัยนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์สำหรับปีหน้าหน่อยครับ คิดว่าต้องมีแน่ๆ <laughs> เชิญชวนหน่อยครับผม
ครับก็คิดว่างานเราใหญ่ขึ้นมาและคิดว่าเราน่าจะเป็นลักษณะที่ก้าวไปสู่สากลได้เพราะตอนนี้เมืองไทยก็ เอ อี ซี แล้ว
ครับ
รูปแบบการจัดงานตรงนี้ก็อาจจะเป็นขั้นเริ่มเริ่มต้นปีแรกนะปีต่อๆไปเนี่ยผมว่ามันน่าจะมีการปรับอะไรอีกหลายๆอย่าง
ครับ
นะฮะปีนี้ก็ได้รับเกียรติจากจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ครับ
ท่านประวินสิอ่านะท่านประวินนะฮะท่านผู้ว่าประวินก็ท่านจะมาเปิดงานด้วยตัวเอง
อืม
และเท่าที่ทราบนะท่านจะใส่เสื้อตัวนี้ด้วยนะเสื้อพิชิตอินทนนท์ตัวที่เราเป็นเสื้อที่ระลึกตัวนี้ด้วย
อ่า
นะครับท่านจะมาด้วยตัวเอง
ครับผม
อ่าก็ขอเชิญชาวจอมทองนะครับและพวกเราที่มาจากทุกสารทิศของประเทศไทยเนี่ยร่วมต้อนรับท่าน
ครับ
ท่านจะมาเป็นประธานพรุ่งนี้เจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็ปีหน้าคิดว่านะครับถ้ามีแรงสนับสนุนและได้รับการอนุเคราะห์หรือร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดีเหมือนปีนี้
ครับ
งานเราจะสมบูรณ์กว่านี้และยิ่งใหญ่กว่านี้
ครับผม ครับผม
นะครับก็คิดว่าเตรียมตัวเอาไว้นะครับ
ครับ
มองมองกันก็น่าจะอยู่สักสัปดาห์ที่สาม
อืม
นะฮะหลังวันวาเลนไทน์ ถ้าไม่ตรงอะไรแต่ต้องเช็ควันที่อีกทีนึงแต่คงยังคงยังยืนยันไม่ได้นะครับ
ครับผม
ยังไม่ยืนยันว่าจะจัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงเพราะว่านี่มันก็อยู่ที่หลายๆองค์กรดูปีนี้นะครับ
ครับ
ถ้าทุกท่านปฏิบัติตามกฎลดอุบัติเหตุไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราจะมีโอกาสช่วยกันสนับสนุนดูแล ไฟป่านะครับซึ่งเป็นควันพิษซึ่งทำร้ายเชียงใหม่มาเยอะเนี่ยนะครับ
ครับ
เงินที่เหลือจากการจัดตรงนี้ถ้ามีกำไรไม่ใช่เราไม่เรียกกำไรเราก็เหลือจากค่าใช้จ่ายที่เราจัดสรร
อืม ครับ
เราจะนำไปมอบให้ส่วนที่หนึ่งนะครับเราจะมอบให้กับโรงเรียนมัธยมจอมทอง
โอ้
ในการสร้างโดมอเนกประสงค์ด้านกีฬาเพราะว่าเราเป็นเรื่องจักรยานคือเรื่องกีฬา
ครับ
ให้ให้โอกาสเด็กในเรื่องของโดมอเนกประสงค์กีฬาสมทบส่วนหนึ่งเข้าไปสมทบช่วย
ครับ
อีกส่วนหนึ่งจัดสรรให้กับกองทุนอนุรักษ์ดอยอินทนนท์
โอ้เยี่ยมมากครับ
เพื่อการดูแลป้องกันหมอกควันพิษจากไฟป่า
อ่านะครับผม
ครับผม
มูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนหรืออ่า
ทางกองทุนอนุรักษ์นะฮะของดอยอินทนนท์
อ่า ครับผม
สำหรับปีนี้เราตั้งเป้าหมายเอาไว้แต่ปีหน้าก็อาจจะมีองค์กรหลายๆองค์กรเพื่อจะเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมชุมชน
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับก็เชิญทุกคนนะครับมาร่วมกันนะครับในปีหน้าหากปีนี้สมัครไม่ทันนะครับผมก็ยังมีโอกาสในปีต่อๆไปครับผมครับขอบคุณพี่วิชัยมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับก็ขอบคุณครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ